สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวีนั่นเองนะครับหลังจากที่ผมหายหน้าหายตากับคุณผู้ชมเนี่ยไปสักระยะหนึ่งนะครับสัปดาห์นี้เรากลับมาเจอกันครับกับที่นี่ GMM Sport Extra แห่งนี้นะครับแน่นอนครับว่าไม่พูดถึงไม่ได้กับแมตช์ล่าสุดนี้ที่เรานะครับออกไปเยือนถึงถิ่นบุรีรัมย์นะครับ iMobile Stadium แล้วเจอเจ้าถิ่นครับบุรีรัมย์ปราสาทสายฟ้าเซาะกราวนี่นะครับซัดเข้าไปถึง ห้า ประตูต่อศูนย์ซึ่งงานนี้เนี่ยนะครับเป็นงานหนักเลยของโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นที่จะต้องแก้เกมนะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้ก็จะมีเตะนะครับลงฟาดแข้งกับทีมใหญ่เป็นการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี นั่นเองนะครับแต่วันนี้ครับคุณผู้ชมครับคุณจะได้ชมนะครับภาพบรรยากาศทั้งหมดของแมตช์ที่เชียงรายยูไนเต็ดนี่นะครับออกไปเยือนถึงถิ่นบุรีรัมย์ดูซิว่าเหตุการณ์ในสนามเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างทำไมเราถึงแพ้เขาถึง ห้า ประตูต่อศูนย์ด้วยกันนะครับแต่ว่าในเบรกแรกแบบนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมเนี่ยไปชมภาพบรรยากาศสักหน่อยดีกว่านะครับอันนี้เป็น unseen นะครับแบบ exclusive เลยนะครับว่าเมื่อนักเตะของเราเนี่ยนะครับขุนพลกว่างซ้งไปถึงที่เมืองบุรีรัมย์แล้วเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจก่อนที่เบรกหน้าเดี๋ยวเรากลับมาครับเราจะมาชมที่ว่าภาพบรรยากาศทั้งหมดเนี่ยนะฮะที่เราโดนซัดไป ห้า ประตูต่อศูนย์จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างตอนนี้ไปชมภาพบรรยากาศนอกสนามกันก่อนดีกว่าครับ
สวัสดีครับอ่าวันนี้เราอยู่กันที่สนามบินดอนเมือง <laughs> คือว่าอ่าดูจากสภาพรถได้ครับ วันนี้เราจะนั่งรถคันนี้ไปบุรีรัมย์ <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาพบกับกับกัปตันหน่อยครับว่ารู้สึกยังไงครับถ้านั่งรถคันนี้ไปบุรีรัมย์
ก็ถ้านั่งไปก็คงตูดบานนะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องต่อดีกว่า
อ่าเดี๋ยวเราไปขึ้นเดี๋ยว
เราโยนโยนไปฝั่งนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องต่อ
ครับผมนะครับตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างการเดินทางนะครับไปโรงแรมนะครับจากสนามบินตอนนี้ก็ใช้ระยะทางประมาณ สามสิบ กิโลนะครับเราจะไปถึงที่โรงแรมแล้วก็จะรับประทานอาหารเที่ยงกันนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมีซ้อมเราจะมีซ้อมตอนเย็นกันตอนห้าโมงเย็นนะครับก็คือเป็นการซ้อมเพื่อเตรียมตัวที่เราจะเก็บสามแต้มนะครับ
ครับก็เดินทางจากกรุงเทพนะครับมาบุรีรัมย์โดยเครื่องบินใบพัดนะครับก็มีอุปสรรคนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในสนามแล้วกันครับ
เราเป็นครอบครัวเดียวกันที่โตมากับน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ ใหม่ขนาดพกพา เราเป็นครอบครัวเดียวกันที่โตมากับน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ ใหม่ขนาดพกพา เราเป็นครอบครัวเดียวกันที่โตมากับน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ ใหม่ขนาดพกพา
ชีวิตมีความเสี่ยง อยากทำประกันชีวิตที่ให้ความคุ้มครองสูงเพื่อครอบครัว ครับรักแม่นะครับ แต่กังวลกับเงื่อนไขที่ปรับเปลี่ยนไม่ได้ตามความต้องการในแต่ละช่วงของชีวิต การงานก็ถูกคนอื่นกำกับอยู่แล้ว ชีวิตจริงอยากควบคุมอะไรเองบ้าง แต่แผนประกันที่ปรับเปลี่ยนได้ก็ไม่มี
มีสิครับ เอ ไอ เอ Life อิสระมิติใหม่ของวงการประกันชีวิต ที่ให้อิสระในการพักจ่ายเบี้ย ถอนเงินออม หรือเพิ่มความคุ้มครอง มาดูกันครับ กำกับชีวิตตัวเองเลย
ถ้าจำเป็นต้องซื้อคอนโด แต่กังวลกับเงินมัดจำก้อนใหญ่ล่ะ ไม่ต้องห่วง ถ้าหมุนเงินไม่ทันก็เลือกพักจ่ายเบี้ยได้ จองเลยนะเดช Action!
ห่วงอะไรอีกไหมนะเดชน์อนาคตไม่แน่นอน สักวันผมก็ฝันว่าอยากจะเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเอง แผนเนี้ยแค่มีเงินออมมากพอ ก็ถอนออกมาใช้ก่อนได้ Action ถ้าขายดีมีเงินเพิ่มก็เพิ่มเงินออมได้ด้วยนะ ถ้าอนาคตมีครอบครัวอยากเพิ่มความคุ้มครองล่ะ เพิ่มได้เลย
และยิ่งกว่านั้นยังให้วงเงินคุ้มครองสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่าของเบี้ยประกัน
ว้าว หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่า
ใหม่ เอ ไอ เอ Life อิสระให้คุณพักจ่ายเบี้ย ถอนเงินออม หรือเพิ่มความคุ้มครองได้
อิสระแท้จริงที่ให้คุณกำกับชีวิตได้เอง ติดต่อตัวแทนประกันชีวิต เอ เอ หรือ เอ เอ Call Center หนึ่งห้าแปดหนึ่ง หนึ่งในการมอบความคุ้มครองเต็มขั้นจาก เอ ไอ เอ วันนี้สวยนะฮะ ที่ แอร์เอเชีย เครื่องบินเราใหม่ทุกลำ ให้ผมช่วยนะครับ นั่งสบาย อืมบินบ่อยนะพี่
ก็เขามีเที่ยวบินเยอะ
และยังมีหลากหลายเส้นทาง ฝากช่วยคืนพี่เขาด้วยนะครับ
แม่นณเดชน์ป่ะนะ
แม่นบ่แม่นแล้ว และที่สำคัญ
ราคาบ่แพงประหยัดหลายๆเด้อ
ผมบินบ่อยจนคุ้น เหมือนจะเป็นพนักงาน แอร์เอเชีย อยู่แล้ว ผมติดใจ แอร์เอเชีย แอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้
คุณผู้ชมครับยังอยู่ด้วยกันต่อกับรายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวีนะครับกับผมโจโจ้เบรกนี้กลับมาครับเราจะมาชมภาพบรรยากาศทั้งหมดนะฮะที่ iMobile Stadium ครับเรามาดูนาทีต่อนาทีเลยนะครับว่าทำไมแมตช์นี้เชียงรายยูไนเต็ดถึงได้เสียประตูเยอะขนาดนั้นห้าประตูต่อศูนย์นี่ไม่ใช่สกอร์ที่เราเคยจะเสียได้ให้กับใครง่ายๆเลยนะครับลองดูซิว่าลูกแรกเกิดขึ้นได้อย่างไรลูกที่สองลูกที่สามลูกที่สี่รวมถึงลูกสุดท้ายนะครับแล้วเชียงรายยูไนเต็ดของเราเนี่ย จะไม่มีโอกาสบุกเลยเลยครับสำหรับเกมนี้เดี๋ยวเราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยครับ
ถ้าหัวใจคุณเคยเป็นสีส้ม สักครั้งหนึ่ง มันจะเป็นแบบนี้ตลอด ไป แต่สิ่งนี้คอยย้ำเตือนหัวใจพวกเรา เมื่อเรามารวมหัวใจ รวมพลังให้เป็นหนึ่งเดี
ช่วงเริ่มต้นเกมนะครับทางด้านเซาะกราบุรีรัมย์ปราสาทสายฟ้าเนี่ยเป็นฝ่ายทักทายก่อนนะครับในนาทีที่สามฮะบุรีรัมย์ปราสาทสายฟ้าเนี่ยสุชาวนุชนุ่มโยนฟรีคิกจากฝั่งขวาให้คาร์โลกอนซาเลสครับโฉบมาโขกที่เสาแรกบอลพุ่งชนคานออกไปนะครับแต่หลังจากนั้นครับได้อีกไม่นานเนี่ยประตูแรกของบุรีรัมย์ก็เกิดขึ้นจริงๆครับเป็นจังหวะที่ธีรทรบุญมาทันเปิดลูกเตะมุมเข้ากลางประตูมาให้อันเดรสตูเยสครับผมทะยานโขกเข้าไปตุ่มตะข่ายนะครับปราสาทสายฟ้าออกนำเราก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ หลังจากนั้นอีกสามนาทีครับในนาทีที่สิบสถานการณ์ของทีมเราครับยังไม่สู้ดีนักฮะคามาโลกอนซาเรสครับล้มตัวโขกจากลูกเปิดของจักรพันธ์แก้วพรหมครับฟาดลูกนี้เข้าไปครับให้ปราสาทสายฟ้านำห่างเราออกไปเป็นสองประตูต่อศูนย์หลังจากนั้นครับเชียงรายของเราเนี่ยก็มีโอกาสบุกบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นประตูครับ
ใคร เชียงรายยูไนเต็ดไม่เคยต้องกลัวใคร หัวใจที่เรามุ่งไป ด้วยกันหากวันนี้เราต้องเจอสิ่งกีดขวางสักเท่าไรเราจะพร้อมเดินก้าวไปด้วยกัน เชียงรายยูไนเต็ดความสมไม่แพ้ใคร เชียงรายยูไนเต็ดไม่เคยต้องกลัวใคร หัวใจที่เรามุ่งไป ด้วยกันหากวันนี้เราต้องเจอสิ่งกีดขวางสักเท่าไรเราจะพร้อมเดินก้าวไปด้วยกัน เชียงรายยูไนเต็ด
จบครึ่งแรกปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์นำเราไปนะครับสองประตูต่อศูนย์ฮะ กลับมาเริ่มต้นในครึ่งหลังนะครับดูเหมือนว่าการแก้เกมของโค้ชโจจะยังไม่เป็นผลนะครับในนาทีที่หกสิบเอ็ดครับปราสาทสายฟ้าทิ้งห่างเป็นสามประตูต่อศูนย์จากจังหวะการทำประตูของสุชาวนุชนุ่มตะบันฟรีคิกครับบริเวณนอกกรอบเขตโทษลูกเหมือนจะไม่มีอะไรฮะแต่ว่าลูกนี้ต้องดูให้ดีครับเกิดจากความผิดพลาดของออฟอินทรัตน์อภิญญากุลครับลูกนี้รับพลาดแล้วบอลเนี่ยก็กระชอกเข้าประตูไปแต่หลังจากนั้นครับในนาทีที่เจ็ดสิบหกครับเชียงรายยูไนเต็ดของเราเนี่ยได้โอกาสทองแบบสุดๆเมื่อพิชิตพงษ์เฉยฉิวครับยิงจังหวะแรกติดบล็อกอันเดรสตูเยสก่อนไหลเข้ามาเข้าทางของยุทธจักรก้อนจันทร์ซ้ำแต่ว่าลูกนี้ฮะดวงไม่มีชนคานออกไปอย่างน่าเสียดาย แต่หลังจากนั้นครับอย่างไรก็ตามให้ในนาทีที่ เจ็ดสิบแปด ประตูที่ สี่ ของบุรีรัมย์ก็เกิดขึ้นนะครับ ลูกนี้มาจากการหลุดเข้าไปยิงของณัฐวุฒิสมบัติโยธา หลังจากนั้นครับในนาทีที่ แปดสิบเก้า นิติพงษ์เสลานนท์ครับก็มาซัดประตูปิดกล่องครับตอบย้ำชัยชนะให้กับปราสาทสายฟ้าไป ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งถือว่าเกมนี้เนี่ยรูปเกมของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับค่อนข้างจะเป็นรองนะฮะทั้งตัวผู้เล่นเองก็ดีนะครับสภาพอากาศที่ฝนตกตลอดเกมการแข่งขันนะครับรวมถึงเรื่องราวของกรรมการที่ค้านสายตาหน่อยๆฮะ
Chiangrai ยูไนเต็ด กว่างซ้งไม่แพ้ใคร เชียงรายยูไนเต็ดไม่เคยต้องกลัวใครศรัทธา หัวใจที่เรามุ่งไป ด้วยกันหากวันนี้เราต้องเจอสิ่งกีดขวางสักเท่าไรเราจะพร้อมเดินก้าวไปด้วยกัน เชียงรายยูไนเต็ด กว่างซ้งไม่แพ้ใคร เชียงรายยูไนเต็ดไม่เคยต้องกลัวใครศรัทธา หัวใจที่เรามุ่งไป ด้วยกันหากวันนี้เราต้องเจอสิ่งกีดขวางสักเท่าไรเราจะพร้อมเดินก้าวไป
คุณผู้ชมครับคงจะได้เห็นภาพบรรยากาศทั้งหมดแล้วนะครับว่าในสนามเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับสุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดครับก็อยากจะฝากคุณผู้ชมไว้นะครับว่ากำลังใจของคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยนะครับจะส่งผลให้ทีมเนี่ยเรามีฟอร์มที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็อย่าลืมครับนัดหน้าล่าสุดนี้นะครับกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับเวลาหนึ่งทุ่มตรงเนี่ยนะฮะอยากให้ทุกคนไปกันให้เต็มครับกับสนามยูไนเต็ด สเตเดี้ยมซึ่งจะเป็นการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี นะครับสามแต้มนี้มีผลกับเรามากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้สามแต้มนี้ อยู่กับบ้านเรานะครับแล้วก็เก็บสามแต้มต่อไปให้ได้เรื่อยๆในฤดูกาลนี้นะครับวันนี้ผมโจโจ้นะครับต้องขอขอบคุณกับผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านด้วยขอบคุณครับสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเจออะไรนั้นคุณผู้ชมต้องติดตามให้ดีนะครับกับที่นี่ช่อง GMM Sport Extra แห่งนี้วันนี้นอนหลับฝันดีมีความสุขทุกท่านผมไปก่อนครับสวัสดีครับ